สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้อ่าเป็นอีเวนต์ใหม่นะทุกคน คือเป็นการสุ่มการ์ดสำหรับการ์ดที่ผมอยากได้ก็มีดังนี้เลยทุกคน อ่าถ้าถามว่าอีเวนต์นี้ตัวละครไหนโหดสุดนะ ผมบอกไว้เลยพระอภัยมณีนะทุกคน เห็นเขาว่าเขาแก้ buff ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนเข้าไปดู แก้ buff ให้กับพระอภัยมณีมันจะโหดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่แก้ไขเสร็จสิ้น ปัญหาสกิลพระอภัยมณีทีมงานตรวจสอบพบปัญหาเกี่ยวกับลำดับการทำงานของสกิลพระอภัยมณีที่ไม่ถูกต้องหลังอัปเดตเวอร์ชันเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ลำดับการทำงานของสกิลก่อนเกิดปัญหาย้ายโดยอัญเชิญ Super Dimension ลำดับการทำงานของสกิลหลังเกิดปัญหา Super Dimension ย้ายโดยอัญเชิญ ทีมงานกำลังทำแก้ไขปัญหาดังกล่าวและอัปเดตแก้ไขปัญหานี้ในอีเวนต์หน้า วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเห็นไหม เขาแก้ไขให้เราแล้วก็ชดเชยเพชรให้เราห้าร้อยทุกคน นี่แหละถามว่าภาพพายจะกลับมาโหดอีกครั้งนะ อืม ไอฮิลดาเหรอ ฮิลดาผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดของตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมมีฮิลดาอีกตัวหนึ่งก็ไม่เคยเล่นเลยทุกคน ทั้งที่มี costume นะ ผมว่าตัวเนี้ยก็น่าสนใจอยู่ แต่ก็ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่น ไม่ค่อยเจอในลีกก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วก็อะไรอีกเดี๋ยวก็นะ อ่า ที่ผมอยากได้เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนนะ นี่ทุกคนอยากได้ตัวนี้เอาไว้ตีบอสนะ ผมมีอยู่ตอนนี้ มีอยู่หนึ่งหมื่นเพชร เราจะต้องเก็บสิบเอ็ดดอกนะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะได้ไหม สิบเอ็ดดอกนี้เราจะ อืม อันนี้เป็นลิงก์ของตัวอะไรอะเชมิน อ๋อ เราไม่มีเชมินอยู่แล้วนะทุกคน โอ้โห ใครดวงดีมาก ใครที่ดวงดีสุ่มแล้วมันได้พวกนี้นี่คือโคตรของโคตรดวงดีเลย ผมว่ามันไม่มีหรอก มันเอามาหลอกเราเฉยๆนะ มันไม่มี บอกเลยไม่มีหรอก ฉันไม่เชื่อว่ามันจะมี ถ้าเกิดว่าอีเวนต์ อ่า ถ้าเกิดช่องนี้ตัวไหนที่น่าเล่นสุดก็อาจจะเป็นเกรตา คือเอาไว้ตีบอสนะ อืม เกรตาน่าเล่นอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ น่าเล่นตัวไหนนะเนี่ย ไนกี้ เออ ไนกี้ เอลลิน อะไรพวกนี้ โอ้ นี่ไอตัวนี้โหดสุด ไอคอสตูมของเมเรลนะ อืม อันนี้ล่ะ โอ้โห ห้าสิบดอก ใครมันจะไปเก็บได้ จะบ้ากละมัง เออ ช่างมันเถอะนะ ห้าสิบดอกมันก็เกินไปเนาะ โอเค เรามาสุ่มกันเลย เรามีอยู่หนึ่งหมื่นเพชรนะ หนึ่งหมื่นเพชรมันจะได้อะไรบ้าง มาดูกันเลย หนึ่งดอกนะ โห โอ้โห สองดอก เพชรหมดเร็วมาก ผมบอกให้ มูฮุน เมื่อก่อนเป็นการที่โหดมากเลยนะทุกคน มูฮุนเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้คือไมอานะ เออ ตัวนี้แหละ แต่ว่ามันเป็น S เฉยๆผมอยากได้ S บวกไง ตัวอะไรเอ่ย ลูลูเบล สวีทลูเซีย โกลเด้นไมอา อยากได้ไมอาตัวเก่าไม่ใช่โกลเด้นไมอา หมดเร็วมาก ได้ยังไม่กี่ดอกเองเนี่ย ดอกสุดท้าย เอา ท้าย กูยง มาดูกันว่าเราได้กี่ดอกนะทุกคน แต่มันหมดแล้วนะ ผมได้ไปกี่ดอกแล้วเนี่ย มันจะห้าดอกไหม หนึ่งหมื่นเพชรได้ห้าดอก อ๋อเจ็ดอยู่นะทุกคน เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลืออีกสี่ดอกเอง เราต้องได้ทุกคน เราต้องได้ ผมขอเลวาเทียนตัวนี้แหละ โอเคทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ แต่อีเวนต์ของเรามันยังไม่จบทุกคน มันคันไม้คันมือเลยนะ เราจะไปต่อกันเลย แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันอยู่ มันหยุดนิ่งไม่ได้ มันคันไม้คันมือ ตรงไหนเอ่ย นี่แหละทุกคน ผมจะมาคันไม้คันมือตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่ง ผมว่า ผมว่าตรงนี้คุ้มกว่านะทุกคน ก็เลยเราน่าจะจัดตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามันไม่ปิดก็ให้มันรู้ไปเนาะ เลยแค่สี่ใบเอง เดี๋ยวมาดูกันเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ผมก็ได้จัดไปแล้วนะ ตรงไหนเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ทุกคน ผมก็ได้จัดอันนี้ไปแล้วนะ มันมีอยู่ตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมีตั้งห้าแพ็คนะ เราก็ควรจะได้ไหม ไอ้ตัวนี้ก็น่าทำนะ มันอย่างน้อยมันจะได้สามดอกขึ้นไปอะ แต่ดูตรงนี้ก่อน อ่า มาดูกันเลย อืม ได้หนึ่งนะ โอ้ ได้จูนี่ด้วยทุกคน จูนี่โหดอยู่นะ เป็นไร อะไรอีก โอ้โห กาก โอ้โห มีแต่กากาก โอ้โห มันไม่ปิดแน่ทุกคน อ่ะ สอง โอ้ ได้อีโวยอมราด้วย ผมยังไม่มีอยู่พอดีเลยนะ ยอมรา อีกใบเดียวเท่านั้น ใบเดียวเท่านั้น ใบเดียว โอ้โห ไม่ปิดทุกคน ใช่ไหม มันจะใบเดียวนะ ใช่แล้ว ใบเดียวแท้ๆเลยทุกคน อีกใบเดียวเราก็จะปิดแล้วอะ ดูนะ ใครที่ไม่ปิดยอมแล้วดู มันตั้ง ตั้งสิบสามใบนะ อือ ถ้าได้ไนกี้นี่น่าจะดีมากเลย จะได้ยอมราก็ไม่เป็นไร เพราะผมยังไม่มีไนกี้นะทุกคน โอ้เสียดายอะ มันไม่ปิดอะ เราต้องขันไม้ขันมืออีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย เอามาลอกกันบ่อยมาก แล้วสุดท้ายเราก็ต้องขันไม้ขันมือ มันทนไม่ได้นี่ทุกคน ตรงนี้มันหกสิบห้าใช่ไหม ลองดูไหม หนึ่งจุดเก้าเก้า มาขันไม้ขันมือก็อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วเราก็ได้ขันไม้ขันมือแล้วทุกคน เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ได้ เราต้องออกเกมก่อนมั้ง เดี๋ยวนะ เราออกเกมก่อนแล้วก็กลับมาดูอีกทีนะ เอาเข้าอะไรตรงนี้เนี่ย ตึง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  โอเค เราก็ได้กลับมาเข้าใหม่นะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง หวังว่าเราจะปิดนะทุกคน ถ้าไม่ปิดผมจะยอมใช้ลูกอมดาวเลยนะ เพราะว่ามันเลยแค่ใบเดียวเองเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้ไอ้ อีโวเลวาเทียนแล้วใช่ไหม ผมจะเอาไอ้นี่มา อันนี้ทุกคน เอาอะไรอ่ะ ผมจะเอาหาไพ่ทาโร่ อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องหาแล้ว ถ้าเกิดได้ อีโวเลวาเทียนมาปุ๊บเราก็จะหาไพ่ทาโร่อย่างเดียว ช้ามาก นี่ทุกคนมาดูกันเลย โอเคครบนะ โหมาทั้งสองตัวเลย มาทำไมก่อน ได้แล้วทุกคน อ่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามนะทุกคน บ๊ายบายไปละ